หรืออะไรเอ้ยแบงค์แบงค์
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันวันนี้อยู่กับผม เม่นๆจาก GobGab The Gang TV Channel
อะไรกันเนี่ย
บน YouTube วันนี้เราอยู่กับ
อะไรใคร
Monkey Glass น้องเฟิร์สของเรานั่นเองหวัดดีหน่อยชาวโลก
เอาอัด เอาอัดคลิปอยู่เหรอเนี่ยเอาไม่รู้
เออหวัดดีดิ
เอา
โธ่ไอ้บ้าหวัดดีหวัดดีเดี๋ยวนี้
ได้แล้วเหรอ เออ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
และก็ น้องต้าศิรภพ หวัดดีดิ
เอาหวัดดีหวัดดี
อาหาร
เออแล้วก็อยู่กับน้องโฟกจุง
เดี๋ยว ไหนอะไม่เห็น
กราบสวัสดีครับ
ไม่เห็นขึ้นเลย
โฟกจุงจอย
ไหน
ห้องอย่างเนี้ย
มาโฟกจุง
ฮัลโหล
เดี๋ยวชวนไปละ
แป๊บแป๊บจอยแป๊บ
ห้องอย่างเนี้ย
มันชวนกันสองคนอ่ะรับใครอ่ะรับตาแล้วกัน
เดี๋ยวชวนไปละ เอาไว้รับ
อ้าว
ทำไมห้องเดียวกันแต่
ใครก็ได้ก็แล้วแต่เลยอุ้ยเรื่องมาก
เอ้ย เราได้เป็นตัวโปรด
ของตั้นหน้ากากทุเรศอะ
ไปบอไปบอ
ไปเลย
ไปโลด
โอ้โหแต่ละคนเวลสูงๆขนาดนี้เลย
เออ overkill นะ ตั้งใจเล่น
ฮะ
ฮะโอเวอร์คิว
overkill overkill
ฮะ
overkill
ความโง่เขาไม่เป็นไรเราเก่ง
เยี่ยม มึงดูเวลมึงก็กดโอ้โหมึงเวล 50 แล้ว
เตรียมอะไรไปก็เตรียมลูกโม่ไปนะ
โธ่ไอ้บ้า
ให้เอาอะไรไปมั่ง
เดี๋ยว
อะไร
ลูกโม่นะ
โฟกมึงไม่ได้ซื้อ DLC เหรอ
ไม่ได้ซื้อ ให้ซื้อเหรอ
ผมก็ไม่ได้ซื้อ
ซื้อเถอะเชื่อ
เนี่ยต้องไปแจกค่าชุดคณะสี่ กรรม
มึงซื้อเถอะเชื่อกู
บอก เดี๋ยว เดี๋ยวเอาป้อมปืนเลยนะ
เอากระเป๋าหมอไปนะกระเป๋าหมอ
ผมไม่ได้ซื้อ ฮะผมไม่มีตังค์ฮะ
เออมีใครรู้บ้าง
เออ
ตังค์หมด
ไฟฉายคืออะไรอ่ะไฟฉายคืออะไรอ่ะตัวเม่นอ่ะ
ฮะ
ตัวน้องเม่นอ่ะเป็นไฟฉายอ่ะปะวะอะไรเหลืองๆอ่ะ
อ๋อไอเอ็กเกอร์เซอร์เว้ย
มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เหมือนกับ damage กระสุนเพิ่มขึ้นอ่ะ
อ๋อของเขานี่เป็นเหมือนรักษาชีวิตป่ะเป็น protector
เออชีวิตมึงอาจจะมากขึ้นไม่ก็เพิ่มขึ้น
ฮัลโหลฮัลโหลเมน
protect ใช้ฉายแบบฉายข้อความลงไปอะนะ
ฮัลโหล
ให้เอาอะไรไปให้เอาอะไรไป
ฮัลโหลเมน เมน
นะกูเอา Brenner 21กับคอสคิว.45
เมนเมน
อาวุธกูมีอยู่แค่นี้ตอนเนี้ยแล้วก็โลโมเอไม่ใช่
เขาเอา SMG ไปเอา
ให้เอากระสุนเลือด
เก็บเป็น Mark 11เลย
shotgun ไปเอาลูกโม่
เมน
ป้อม
ไป
เมน
ปืนไป
เรดี้ยัง
เมนครับ
เขารู้ดีแล้ว
เมนครับ เมนครับ
ให้กระสุนเลือดป้อมปืนไปเนี่ย
อะไร
เดี๋ยวเขาพูดเบาหน่อยนะเฮ้ยน้องนอนอยู่
เออ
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 เฟิร์สครับ
โอเค ready เลยครับ
ready สิครับเออดี
ready แล้วครับ
ต้ามึ
อ๋อ
งมีป้อมปืนได้ไงอ่ะ
สหายฟังให้ดีเรามีข่าวดีและข่าวร้าย
ฮะ
มึงมีป้อมปืนได้ไงวะ
ก็เล่นไงก็เล่นไอ้ Technician ไงแล้วเล่นไปเล่นมาก็กดเอง
อ๋อเออใช่กูยังเล่น Technician ได้ไม่ค่อยเยอะ กูไม่ค่อยมีเวลาเล่นตรงนี้ อังกฤษมึงทำกันหรือยัง
เล่นแบบ
แป๊บแป๊บตอบข้อความ
เดี๋ยวดิ เออเออ
คืออันนี้ยังไงก็
นี่ไง
stealth ไม่ได้ใช่ไหม
กูเจอแล้วเออ
แป๊บแป๊บเพิ่งเดินเพิ่งเดิน
เอายัง
อย่า
เอาบอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เพิ่ง เดี๋ยวเขาคอยเดี๋ยวก่อนนะ
บอ
ยามหนึ่งใช่ไหม
โอ้ยไม่ต้องมองหรอกด่านนี้มันบูอยู่แล้ว
สอง
ไปเลย
ไม่ยิงยามก่อนไงแล้วเดี๋ยวตบกล้อง
เริ่มเลย
กดเลยไหม
3 2 1ครับด้วยเร็ว เอ้ยหมอบ
อย่าวาง
นั่ง
อย่านะยิงกล้องก่อน
เอ้ยเอ้ยหาย
เร็วๆเลย
ยิงกล้องก่อนยิงกล้องก่อน
ตบกล้องสิ
ปัด จะปัดจะโถปัดโถเออ
จะได้ไม่เปลือง ใครมันยิงเราอะนาย
กล้องยิงยัง
เอ้ยนี่ไง
นี่อีกอันหนึ่ง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอู้
เออดี thank you
โหลดแบบ กระหลัวเป็ดมาก
ทำไมยามโหดจัง ทำไมยามโหดจังเบย หมอบสิ
ตบกล้องด้วยตบกล้องด้วย
แล้วใครไปเอา
หมอบสิเอ้าไม่หมอบอ่ะ
ใครมีบัตรเม่นมีบัตรใช่ป่ะ
กู
เออ
ตบกล้องด้วยเร็วตบกล้อง ไปเอาน้ำมันมาด้วยนะ
โหไปซ่อนอยู่ตรงนี้ตายแล้วไป
มีสองคนไปเอาน้ำมัน
แค่
เอาเทอร์
เราไปตบ
เพียงได้เห็น
ไมต์ด้วยครับ
หน้า
เอามาแล้ว
ผมไปเอาเทอร์ไมต์ด้วยครับ
ที่เปื้อนรอยยิ้มมึงไม่ต้องขึ้นมาแล้วเฟิร์สไอ้ต้ามันไปเอาแล้ว
เอาเทอร์ไมต์ด้วยครับ ไม่สี่คนมันไวกว่าต้องแบ่ง
เดี๋ยวเขาขึ้นไป
บ้ามันมีอยู่สองอัน
เทอร์ไมต์สี่คนไง
เอาเหรอหมดแล้วเหรอ
ฮะ
เออ
ไม่ทันแล้ววิ่งมาแล้วอ่ะ
ตอนนั้นเอามา
แค่นั้นผมก็
ตอนนั้นเอามาสามเลยนะ
สามเออมันมีสาม
เสียสม
เออตอนนั้นเอามาสามเลยตอนที่เล่นกันอะ
เหมือนโดนเข็มทิ่มเออใช่มันน่ามีสามแหละเพราะว่า
เออ
overkill อ่ะ
อย่าเราขอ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 นายออกไป
เราจะเอาเราจะเอาอ่ะไม่
อันนี้
ไม่เห็นมีไม่มีแล้วอ่ะ
อันนี้แย่ง
ไม่มีอ่ะนาย
อันนี้แย่งอะไรกันเนี่ย
เสียงมันเหมือนมากเลยนะเว้ย
แย่งอะไรนะ คือไหม
โอ้โหน่าแย่งมากอ่ะ
ตบกล้องกันหมดยังเนี่ยหมดแล้วใช่ไหม
รอเนี่ย กูโดดรอแล้ว
ตบกล้องตบกล้อง
ต้ามึงคอยดู sniper ด้วย
กล้อง เออสไนมาทางนี้ใช่ป่ะ
พกจังได้ SMG แล้วนะครับ
ดีแล้ว SMG ดีสุดเกมเนี้ย SMG แม่ง
150นัดเองอ่ะ
คือมึงยิงแป๊บเดียวแม่งเข้าหัวเยอะมากเลย เพราะว่ามันเป็นกระสุนศาสตร์ไง แต่บางครั้งถ้ามึงดวงไม่ดีมันก็ไม่เข้า ต้าอย่าไปยิงต้า
อ้าวกล้องหายไปหนึ่งตัวห้องนี้มันมีกล้องปะไม่มีหรอกนะ
เดี๋ยวเฝ้าดิวให้
ยิงแล้วยิงหมดแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวเฝ้าที่ขุดให้
ปั้งปั้งไม่ตาย
SMG
ปั้ง
แต่กระสุนหมดเร็วมากอ่ะ SMG อ่ะ
โล
ก็ใช่ดิกระสุนแม่งมีอยู่150นัดอะแต่ว่ามัน max ละ 50แล้วแม็กละ32ไม่ใช่
รีโล
180 อ่ะ
แม็กละ 50แม็กละ32
คอยดู sniper ด้วยครับ
เอ้ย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 
เฮ้ยขวดตำรวจมา
นี่เลือดหมดเร็วมากอะ ดูแป๊บ 150วิ
ก็ overkill
อย่าไปยิงทีวีดิเอ้ยเขาเรียกทีวีปะคอมจอคอมมอนิเตอร์
โอ้ยนะ
กูขึ้นไปนั่นเอง
ไป
อย่าไปยิงเพราะว่า
ต้ามึงขึ้นไปแทนกูหน่อยดิ ต้า
เขาขึ้นไปแล้ว
เออ
มึงขึ้นไปพิมพ์อ่ะเพราะว่ามึง
ละ
technician อ่ะมึงเร็วกว่า
พวกจังขึ้นไปแล้วอะไม่ทันแล้วแห้ละ
โอ
วิ่งไปกับโฟกเนี่ยวิ่งอยู่หลังโฟกอะ
ไม่
เออมาผิดทาง
ตำรวจเยอะชิบหายเลย โอ้ยบ้าเอ้ย
อะไร คงคิงอะอยู่ข้างบนหมอบหมอบหมอบ เอ้ย
ไม่นะครับ
ลบไปดิ
เฮ้ยทองแท้มา
ฮะเอา
ฮะ
ช็
ใครมา
ทองแท้มา
อตเลย ช็อตเลย
ทอง
มาไหน
แว่นเขียวอ่ะ
ถึงกับ
อ๋อ
ถึงกับช็อตเลย
อะไรทองแท้ก็งง
โอ้ย ตายแล้ว ช็อตแล้วโดนช็อตแล้ว
นี่ลบเร็วแล้วเหรอเนี่ย
ตายแล้ว
เวล 45เลย
ตายเลย
ไปโฟก
เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยเฮ้ย
กูก็รู้ไอ้เหี้ยกูก็จะตายเหมือนกัน
เขาลบ เฮ้ยนาย ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงอย่าไปยิง
ไม่เอาขึ้น
ชีวิตอยู่ที่มึงอ่ะ
อย่าไปยิงอย่าไป
ไปตาเขียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวกลับ
ชีวิตอยู่ที่มึงสองตัวแล้วอ้าว
เอาโฟกล้มอ่ะ
กูก็ล้มวะ
มี อีเนี่ย อีหน้ากากอะ
ตายหมดแล้ว
หัวส้มอะ
ทำกูเหลือคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ดันไปเล่นเอากูคิว
ใช่
มีตัวช็อตทุกตัวเลยเนี่ย
เดี๋ยวลงมาช่วยแป๊บ
ไม่ทันแล้ว
ไปไม่ได้มีสวาดมีลูกซอง
โอ้ย
มีตัวช็อตมีหมดเลย
ช็อตช็อต
ตายต้าไปหลบไปหลบไปหลบก่อนต้าอย่าพึ่ง
อันนี้แม่นแม่น cast เกมใช่ไหม
ฮะใช่ใช่แค่ดู
คัดออก <laughs> ถ้าจะเน่าอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
ตาเอ้ยตาเอ้ย
กากเงี้ยแหละ
มาเลยเจออีตัวนี้ก็ว่าทำไมเลือดลดเร็วจัง
เอ้ยต้าต้าต้าสไน
ไม่ไปกันหมด
ระวัง
สโมกบอมเด้อต้า
ต้าไปหลบอยู่ในห้องก่อนเถอะต้า
สมัยเถอะจริงๆ
ตาเอ้ย
ต้าครับ
สโมกบอมด้านหลัง
มันก็เต็มที่
คัดเถอะ
ไม่ต้องหรอก
แอบในห้องนั้นไปไป
ก็ได้วะ
เออดีดี
แอบในห้องแอบในห้องเอออะไร
เออนั่นแหละนั่นแหละ
มีตัวช่วยประกันไหมเอ้ยช่วยตัวประกันไหม
มันไม่มีอ่ะมันไม่มีประกันอะไรเลยใครไปมัดมั่งอ่ะ
เดี๋ยวดิ มึงรอก่อนดิ
มาสองตัว
กูมัดไว้กูมัดไว้ด้วยแบบมันโดนปลดของกูอะ
เขามัดไว้หนึ่งอ่ะ
มันต้องให้ตรงแอสซาวหายไปก่อนอ่ะ
ทำไมมันขึ้น เดี๋ยวเม่นเม่น
ต้องให้ดูเลยนะ
อะไร
เม่นเม่น
อะไร
ใคร
เฮ้ยต้า
ทำไมมันขึ้น
ตายก่อน
ไอ้นั่นมา
ทำไมมันขึ้น Bane is no
โอ้ยโล่
negotiating อะไรเนี่ย คืออะไร
ทั้งโล่ทั้งหัวโตไอ้บ้า
ตายแล้วเฮ้ย
วิ่งเหอะ ออกเหอะ
บ้าตรงประตูมีหนึ่งตัว
ไม่ทันแล้ว มันเข้ามาแล้วถ้าออกไปเลยถ้า
แล้วยังมีอยู่นอกคอนอีกหลายตัวเลย
ตายตายไม่ไหว
กะโหลก
ต้าตาย
มีตัว
กะโหลก
แล้วต้าปล่อย
ตายเลย ตายเลย
ตายเถอะ
เออ
เออ
ทำไมรู้สึกว่าเล่น Overkill รู้สึกมันตำรวจเยอะกว่าวะ
มันต้องอย่างนี้